สวัสดีครับ เอ้าสวัสดีดิ
อ๋อครับ
สวัสดีก่อน สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ
เออสวัสดีแดเนียลด้วยครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรสอนเล่นนะครับ คนข้างๆผมนี่ไม่ใช่ฝรั่งที่ไหนนะฮะ นี่คือน้องแดเนียล อีกหนึ่ง pro player ขวัญใจของใครหลายต่อหลายคนนะครับแดเนียลแนะนำตัวหน่อยฮะ ชื่อเสียงเรียงนามอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สวัสดีครับผมแดเนียลคายเปิร์ครับอายุสิบหกปีครับผม
ฮะ สิบหก ปีเท่ากับแดเนียลนี่เป็น
ครับ
pro player ที่อายุน้อยสุดในลีกไหม
ครับผม
แดเนียลลูกครึ่งอะไรเอ่ย
ครับ ลูกครึ่งฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์ ทักทายเป็นฮอลแลนด์ได้ไหมฮะ
ครับผม พูดไม่เป็นครับ
โอเคเราลุยเลยไหม
<laughs> ได้ครับผม
โอเค จัดไป
จัดไปครับ
ตอนเล่นเดี่ยวเนี่ยเราใช้แผนไหนที่เป็นแผนหลักเลย
แผนหลักจริงๆยังไม่มีครับผมแต่ว่าผมเพิ่งมาได้แผนใหม่เป็นแผนสี่สามสามแบบว่าเป็นแนวสวนกลับอะครับจังหวะเวลาสวนนะครับเกมรับคือมันจะดีปกติแต่เวลาสวนมันจะแบบเติมแบบว่าไวมากครับผมมันจะแทงแบบว่าไม่กี่จังหวะถึงหน้าโกลแล้วยิงได้เลยครับ
อ้าว เนี่ยเหรอ อือฮึ
ทำไมกองหน้าถึงได้เนี่ยถึงเลือกวางไว้แบบนั้นนะครับ
จัดไปครับ เขาวางกันไว้แบบนี้แล้วมันจะแบบเหมือนมันจะทำให้กองหน้าเราไม่ลงมาต่ำอะครับตรงนี้เป็นเป็นการเข้าบอลนะครับผมใช้ false line ครับผมเป็นการเหมือนกดดันให้คู่ต่อสู้เขาแบบจ่ายไวขึ้นแล้วรู้สึกว่าเวลาถอยแล้วเขาแบบยิงไกลมันก็โดนอยู่ดีครับเราเข้าให้เขาเล่นยากๆดีกว่า
อ่าฮะ อืม
ยิงแดเนียลกี่ลูก
อ่ะ <laughs> ถ้าผมแพ้ก็ฉิวเฉียดอ่ะสองหนึ่งสองหนึ่ง
เบียดเบียดนะ เนี่ยสังเกตว่าพี่
แดเนียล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 
พี่บอลเขาจะไม่ค่อยคุย กับเราแล้วตอนเนี้ยคือเราพูดอะไรไปพี่บอลเขาจะไม่
<laughs> ถ้า ถ้า ถ้าพี่บุกอ่ะพี่จะไม่คุยนักนักศึกษาหรอกพี่พอดแล้ว
ไม่โดนแล้ว
มาแล้วครับหนึ่งศูนย์มาแล้วฮะนี่คือลูกที่สองที่ยิงได้ครับในโปรสอนเล่น
ใช่ยิงเด็กอายุสิบหกด้วย
โอ้โห นี่ทำไมไม่เครดิตพี่บ้างพี่ยิงโปร
เดี๋ยวนี้มีอะไรจะพูดฝากพี่บอลไหมครับ
ครับ เดี๋ยวไว้มาดูครับ
เดี๋ยวเราดู
แล้วแดเนียลพี่ถามจริงว่าในการฝึกซ้อมของเรา
อย่าชวนคุย
ไอ้เดี๋ยวก่อนดิไอ้ไอ้ดี
ชวนคุย โอ
ทีมงานทีมงานมันรู้ทันเราเว้ย
้ คือไม่รู้ว่าเขารู้ไม่ทันหรอวะ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เองเฮ้ย
ผ่านผ่านแล้วเดี๋ยวเนี่ย
จริงเลย
ไปเรียบร้อย
ไปเลย
อะไรโกมีอยู่
อะไรนะ
โอ้โห
ทำไมเนี่ยไม่เลี้ยงเข้าไปเลยแต่เนี่ยไม่เลี้ยงเข้าไปเอาหัวขวิดเข้าไปเลย
ตายตายตาย
จัดไปครับพี่
พี่จะให้แดเนียลสอนท่านิดนึง
มันคือท่าอะไรเดี๋ยวนี้
มันคือท่าเรนโบว์ครับผมมันจะเป็นท่าที่กระดกบอลข้ามขึ้นมาบนหัวครับแล้วไป
ที่อยู่ตรงทีเด็ดอ่ะ
อ๋อ
ข้างหน้าครับ
ท่าเดมา
เขาเรียกท่าไมโล
ใช่ใช่ครับ
ท่าไมโล
อุ้ยไอ้แก เดี๋ยวนี้กดไงบอกพี่นิดนึง
นะ
กดอนาล็อกขวาลงไปสองทีอย่างนี้ครับ
อ่า
พี่บอลทำ
อย่างเงี้ยครับเออ
เฮ้ย นี่นี่เป็นท่าแรกที่ทำได้เลยนะปกติซีดานเทิร์นหรืออะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้ไม่เคยได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยจริง
เออ
สุดยอดพี่บอล
เนี่ยเราดึงเราฉุดกระชากลากถูเราทำทุกอย่างแล้วครับเพื่อชนะ
พี่บอลเหมือนเล่นมวยปั้มอะตอนนี้ไม่เหมือนเล่นไม่เหมือนเล่น
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห อุ้ย ตั้งใจชนคานนะเนี่ย
โอ้พอเหอะพอมีขันคนเดียวพอแล้
อุ้ย
โอ้ยสามหนึ่งเด็กสิบหกขวบยิงกู เว้ยเมื่อไหร่เวลาจะหมดวะ
สักตรงนี้นะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบ
ไอ้ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้
ครับตรงนี้ก็กันครับพี่บอล
นี่โอ้ย
โอ้โห
มันเสียบมันดีจริงๆนะ
เออเต็มตีนโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ทำเหมือนเดิมครับผม
อ่าอันนี้คือการกดเหมือนกันหมด
ยืนอย่างนี้แล้วก็เอากด แอล สองครั้งครับแล้วก็สี่เหลี่ยม X มันจะวิ่งหลอก
อ๋อมันมีผลกับการที่กำแพงกระโดด
ครับผม
โอ้โหดูดิ
หลีกโอ้โห
<laughs> ครับก็
ก็หมดหมดสิทธิ์ไปเลยแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติ
เซต
โธ่ เย้โอ้
โอ้โหสกอร์นี่
โห
ถ้าผมแพ้ก็ฉิวเฉียดอ่ะสองหนึ่งสองหนึ่ง
เบียดเบียดนะ
นี่คือครั้งแรกที่เรามีเด็กเนาะเด็กมานั่งคุยกันในวัยสิบหกขวบซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนหลายคนแหละที่เป็นเด็กคงได้ได้ดู game ได้เล่น game pes พวกนี้กันเยอะแต่แดเนียลคือบทเรียนชั้นดีครับที่เป็นเด็กสิบหกเอาหาเงินได้อะเป็น pro player นะฮะก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ให้ทุกคน เอากลับไปใช้ทั้งในการเล่น game แล้วก็การใช้ชีวิตแล้วกันนะฮะเรียนด้วย
ครับผม
เล่น game ไปด้วย
ครับ
แดเนียลครับอยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆพี่ๆหรือว่าใครก็ตามที่ที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อย
ครับผมก็แบ่งเวลาให้ถูกอะครับไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานมันก็มันก็ต้องแบ่งเวลาอยู่แล้วครับแล้วก็
อืม
พยายามเล่นให้รู้จักพอดีอะครับอย่าเล่นให้มันเกินไปหรือว่าน้อยไปครับผม
เออโอเคโอเค
ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับรายการโปรสอนเล่นนะครับ on air ทาง YouTube ของ Toyota E-League นะฮะง่ายๆเลยถ้าใครมี Facebook ต่างๆเนี่ยชื่อเดียวกันเลยครับ Toyota E-League ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงนะฮะใครที่อยากจะเป็นโปรดูรายการนี้ไว้นะครับโปรสอนเล่นวันนี้ขอบคุณแดเนียลนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ส่วนใครจะมาเชือดผมมาสอน trick เป็นรายต่อไปรอดูครับสวัสดีครับ